ช่วยทักมาหาหน่อยค่ะ จะบูชาหลวงปู่ค่ะ ค่ะ เจี๊ยบก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ให้ความสนใจนะคะ ค่ะ ก็ต้องรบกวนนะคะ ให้คุณลูกค้าเนี่ยแอดไลน์ของทางร้านเข้ามาค่ะ โดยเดี๋ยวเจี๊ยบจะพิมพ์ไลน์ไว้ให้นะคะ ก็คือ Line Official @idrug ค่ะ ทางร้านจะไม่ได้มีการทักลูกค้าเข้าไปก่อนนะคะ เนื่องจากต้องระวังเรื่องความปลอดภัยค่ะ ก็จะเป็นฝ่ายให้ลูกค้าทักเข้ามาเองจะดีกว่าค่ะ โดยภาพนี้นะคะ เรียกว่าภาพของขวัญศักดิ์สิทธิ์ค่ะ เป็นภาพนะคะที่ได้รับพระราชทานมาจากพระเดชพระคุณหลวงปู่สดค่ะ ออกแบบโดยคุณบอธรรมบุตรเนี่ยนะคะ เป็นนักบรรยายธรรมะยูทูบเบอร์ค่ะ เป็นลูกศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดนะคะ โดยในภาพนี้นะคะ หลักๆจะแบ่งเป็น2ส่วนค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นหน้าของพระเดชพระคุณหลวงปู่นะคะ เวลาที่เราท่องสัมมาอะระหังก็จะเหมือนกับพระเดชพระคุณหลวงปู่เนี่ยท่านคอยเฝ้ามองเราคอยให้กำลังใจแล้วก็คอยประทานพรให้เราค่ะ ส่วนภาพฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นเขาเรียกว่ายันหนุนดวงสัมมาอะระหังค่ะ โดยหลวงปู่จะประทานพรให้เป็นเศรษฐีมั่งมีโชคลาภค่ะ และมีชัยชนะด้วยนะคะ ซึ่งภาพศักดิ์สิทธิ์ทุกภาพเนี่ยจะมีการอธิษฐานจิตค่ะ ขอบารมีธรรมของพระเดชพระคุณหลวงปู่ ในการที่จะนำมาปล่อยบูชาค่ะ ให้พระเดชพระคุณหลวงปู่นะคะ ช่วยคุมบุญในการจัดทำให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะจำนวนภาพของขวัญศักดิ์สิทธิ์จะมีจำนวนเฉพาะกับผู้ที่มีบุญสัมพันธ์เท่านั้นค่ะ หากใครรู้สึกว่ารักและศรัทธาเคารพพระเดชพระคุณหลวงปู่นะคะ อยากได้ภาพที่มียันหนุนดวงเนี่ยนะคะ ไปเสริมให้ชีวิตเป็นสิริมงคลในปีนี้ก็สามารถติดต่อมาขอบูชาได้ ซึ่งภาพแต่ละภาพเนี่ยจะเลือกเจ้าของค่ะ และมีเจ้าของหมดแล้วนะคะ โดยภาพเนี่ยจะเป็นล็อกบุญของแต่ละคนค่ะ เจี๊ยบนะคะจะจัดส่งให้เฉพาะผู้ที่ได้มีการนะคะโอนจองสิทธิ์มาเท่านั้นนะคะ โดยไม่มีการเก็บปลายทางค่ะ เนื่องจากว่าเป็นภาพศักดิ์สิทธิ์ค่ะ เป็นล็อกบุญนะคะ เป็นเฉพาะเจ้าของเท่านั้นนะคะที่จะได้รับไป ภาพทุกภาพเนี่ยหลวงปู่ท่านก็จะคุมบุญให้ค่ะ ให้ผู้ที่ได้รับไปเนี่ยหมั่นท่องสัมมาอะระหังทุกๆวันเพื่อถวายบุญแล้วก็เชื่อมกระแสพลังงานกับภาพนะคะ จะทำให้ภาพเนี่ยเกิดอานุภาพแล้วก็ดึงดูดทรัพย์ขึ้นมาได้ค่ะ เจี๊ยบก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะคะ ที่ได้หมั่นตั้งใจฝึกปฏิบัติธรรม ทำกรรมฐานบริกรรมสัมมาอรหัง ให้ชีวิตมีแต่ความรุ่งเรืองตลอดทั้งปีค่ะ สาธุ